คิดถึง ส่ำนี้ก็บ่เบิดดอกสองคน สวัสดีจ้า
เนื้อเต็มมือเลย
สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้องสุภสุคนครับผม ที่ เขามารับชมเนาะ วันนี้แพ้ว่าได้เนื้องัวแท้ๆมาครับผม
มากิน
สิเฮ็ดหยังกินก็แย่
ตาหน่อยเราอยากกินจุ่มแหมพี่น้อง
อยากกินจุ่มอยากกินจุ่ม จักฮ้อนบ่ฮ้อน
เราคิดจั่งใดบุเราจั่งอยากกิน
จักฮ้อนบ่ฮ้อนได้เปิดพัดลมทอเอา
จ้าฮ้อนพี่น้องฮ้อนหลายจ้ะ เราคิดจั่งใดเราอยากกินจุ่ม
บ่ได้กินดนแหม สิกินลาบงัวก็แค่ว่าบ่ให้กิน
บ่ให้กินบ่ให้กินดิบเลยพี่น้อง
ครับผม
จ้า
ก็เลยอยากกินจุ่มแบบ เนื้อน่องลายเนาะ
คันรักชีวิตก็อย่าคิดกินดิบ
ช่วงนี้งด เนาะ
จ้าบ่ให้กินจะได้ใดก็บ่ให้กินอยากปานใดก็บ่ให้กิน
อยากก็บ่ได้กินดอก
หรือ
อยากก็สิเฮ็ดกินเองดอก
จึงอยากเจ้าอยากข้อยก็บ่ให้เจ้าเฮ็ด
ข้อยก็บ่ได้กินข้อยก็เฮ็ดกินเองในห้องน้ำผู้เดียว
กินขี้
<laughs> กินขี้ว่าซั่นโอเคครับ ได้เพียมาพร้อมพี่น้องแต่ว่าเลือดนี่เราสิบ่ใส่เนาะแพรว่าเนาะ
บ่จ้ะถ้าเราใส่เลือดมันสิดำ
ครับผม
เราใส่แต่ขี้เพี้ย
ใส่แต่เพีย
เพี้ย
ครับผม แพรว่า ได้เนื้อน่องลายเด้อพี่น้องสำหรับจุ่ม
ค่ะ
เนี่ย เมืองแพรวา ซอยบางๆแบบสะดุ้งน้ำร้อนนี่ โอ้ย สุดยอด ผู้ใดเคย เบิ่ง วิธีการ บางเที่ยตาหน่อยก็บ่ได้ถ่ายแบบ เต็มๆรูปแบบ เพราะว่าพี่น้องก็ขอมาหลายว่าเฮ็ดจั่งใดแพรวา มันคือจั่งสิ สีสันมันคือเป็นตาแซ่บจะนัวแท้อ่ะเดี๋ยวมื้อนี้ตาหน่อยสิถ่ายเต็มๆเลย ถ่าย กะสั่งเนื้อ เวลาไปสั่งเนื้อสั่งจั่งใดแพรวา
แต่ว่าสวัสดีค่ะ ซื้อเนื้อเนี่ยค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะก่อนปานโอเปอเรเตอร์ว่าติ ต้องเว้านำเขาม่วนๆ
เอาไปซื้อของก็ต้องสวัสดีตลอดเด้อล่ะเจ้าบ่สวัสดีบ่
บ่
เอา ไปซื้อของเพิ่นก็สวัส
ข่อยมีแต่เว้าภาษาอังกฤษใส่เพิ่นเลย
ซื้อของก็ว่าสวัสดีค่ะซื้อเนื้อเนี่ยจ้า
เอาเนื้อไปเฮ็ดหยัง
เพิ่นก็ถามว่าเอาเนี่ยเอาแบบใด เขาก็บอกว่าเอาไปจุ่ม
เอาไปจุ่ม
เอาไปจุ่มขอเป็นอันอิหยัง
น่องลาย
น่องลายมันเด้อจ้าขาลายมันว่าสิ เพิ่นก็จัดให้
ครับผม เนาะอ่ะ อันนี้สิบ่ได้หมักหยังครับผมเพราะว่า
ใส่ตอกไข่ใส่
เราสิ ตอกไข่ใส่อย่างเดียว
ถ้าพี่น้องอยากมักก็มักได้จ้ะ
อยากหมักก็หมักได้แต่ว่าเราเอารสชาติ
อันนี้เราเอาเนื้อรสชาติของเนื้อ
เอารสชาติของเนื้อแล้วเราเฮ็ดน้ำจิ้มแจ่วแซ่บๆเนาะแพรวาเนาะ
จ้ะ จ้ะเฮ็ดขมๆ
ขมๆเพี้ยแล้วก็ใส่ดีนำ รับรองแซ่บแน่พี่น้อง
แซ่บพี่น้อง กินยามใดก็ติดใจยามนั้น
กินยามใดก็ ว้าย ซูซ่าซูซ่ายามนั้น นี่ อ่ะ เต็มจานครับผม เนื้อ กะเหลือไว้ผัดกะเพราให้ตาหน่อยอีกนี่ส่วนนี้ตาหน่อยสิไปเฮ็ดแกงไปเฮ็ด เขียวหวานเนื้ออิหยังกะแล้วแต่ อ่ะโอเค เดี๋ยว
ล้างผักล้างหยังก่อน
เตรียมของเตรียมหยังก่อนเดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็คือแพรวา หั่นเรียบร้อย
เอามันบ่เฮ้ยเจ้ากินบ่
เอาข่อยมักมัน
ผมค่อยหั่นให้
ข่อย มักมันๆแหมเฒ่า อันใดบ่มันข่อยบ่มักเดะ อ่ะเดี๋ยวให้แพรวาเตรียมผักเตรียมหยังเดี๋ยวข่อยไปกินนำกันเนาะ มื้อนี้เราใส่ หยังแพรวา
ใส่หม้อหุงข้าวจ้ะ
เอาแบบรวดรัดตัดตอนเลยเนาะง่ายๆเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ขี้คร้านก่อไฟแหม
หลายอย่างพี่น้อง จะได้
พอ
กินแล้ว
ดีแพรวาก็ติดงาน
จ้ะ
ติด ธุระเพิ่นก็เลยบ่ได้ เตรียมความพร้อมเท่าใด แต่ว่าก็เนาะก็สิมาเสนอเมนูแซ่บๆให้พี่น้องเบิ่งอ่ะเดี๋ยวไป ล้างผักล้างหยังแล้วก็ไปกินนำกันเลยเนาะ
จ้ะ
อ่ะอันนี้ก็สิแพรวาสิตอกไข่ใส่แม่นบ่
สิเอาไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อน
อ๋อเอาไป แช่ตู้เย็นไว้ให้มันเซตตัวก่อน
ไป
ครับผม
ไปโทรอันนี้ก่อน
อันนี้คือขี้เพี้ยครับผม เพิ่มความขมอำลำ เดี๋ยวเราลวก เดี๋ยวเราจะเฮ็ด ขี้เพี้ยก็คือขี้อ่อนของงัวครับผม ให้มันขมอำลำ เดี๋ยวเอาน้ำร้อนจาก หม้อน้ำซุปเรา นะ พี่น้องว่าน้ำซุปมีหยังแหน่ เดี๋ยวตาหน่อยเปิดคอนเทนต์ให้มึง ก็มีตะไคร้ มี คนอร์สองก้อนครับผม คนอร์รสหมูหรือรสไก่ก็ได้เนาะ แล้วก็ใบมะกรูด มีข่าก็ใส่ไปนำครับผม เนาะ แต่ว่ามื้อนี้ตาหน่อยบ่มีข่า คนบ่มีข่า ปิดไว้ หม้อกำลังเดือดอยู่ เดี๋ยวสิคนแจ่ว แจ่วน้ำจิ้มให้เบิ่ง ส่วนผักก็มี ต้นหอม ผักบุ้ง ที่ขาดบ่ได้ก็คือโหระพาเด้อ แล้วก็ผักเนี่ย เขาเอิ้นตังโอแม่นบ่ แม่นครับผม หรือตังฉ่ายก็แล้วแต่สิเอิ้นครับผม ส่วนเนื้อเฮาแช่ช่องฟรีซไว้ เอ้ย ช่องตู้เย็นไว้ เดี๋ยวเฮาสิตอกไข่ใส่ อ่ะ แค่ว่าตอกไข่ใส่เลย เอาทุกขั้นตอนเนี่ยพี่น้อง พี่น้องจั่งสิได้เฮ็ดกินนำ อาจสิโดนแหน่จักหน่อยก็ขออภัยไปนำ อ่ะ กินแซ่บๆนำกันครับผม เอ้ย อีโทอีถังกะละมังคูซ้อนครับผม อ่ะ เอารอน้ำเดือดแป๊บนึง เดี๋ยวเราจั่งสิมาคนแจ่ว แล้วก็นี่
ขี้เพี้ยลูก
ขี้เพี้ย ขี้เพี้ย ขมอำลำ แล้วเราก็สิใส่ดีพร้อม ถ้ามันบ่ขม เราก็สิใส่ดีนำเนาะ อ่ะ โอเค
ใส่เกลือ
อ่ะ เดี๋ยว ใส่เกลือนิดหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ปิดฝาไว้ให้น้ำเดือด
ปิดพัดลมนะ
มาพี่น้อง บัดนี้สู่วิธีการเฮ็ดแจ่วพี่น้อง แนะนำครับผม พริกผงคั่วเอง ผู้ใดอยากได้ก็สั่งแพรวาได้เด้อ สุผู้สุคนครับผม มาใส่พริกผงลงไปตามความเผ็ดที่เหมาะสมของลิมิตของเจ้าของครับผม ข้าวคั่วข้นๆ หอมๆ คั่วเองคือกัน คนข้าวคั่วกับบักพริกให้เข้ากันก่อน ข้าวคั่วหอมหอม หอมบ่ หอมดิตำเอง แจ่วเพีย อีไข่ ใส่ไข่สองฟองกับพ่อพี่น้อง จะใส่หลาย คอเลสเตอรอลสูง <laughs> ทำกินอยู่บ้านง่ายๆเด้อผู้ใดอยู่ บ่ได้ออกจากบ้านจากซองเนาะใส่ผงนัวลงไป แจ่วบ้านเฮาต้องใส่ผงนัวเนาะ นี่แหละ น้ำ water hot water เอามาลวกกับ ขี้เพียครับผม การเฮ็ดแจ่วเด้อพี่น้องเด้อ ใส่นิดหน่อยแล้วก็นี่อันนี้เอาใส่เลย เพื่อความขมน้ำซุปครับผม หอม น้ำร้อนเนี่ย น้ำซุปเฮาล่ะ ทุกขั้นตอนครับพี่น้องที่พี่น้องขอมาว่าอยากเห็นแพรวาเฮ็ดทุกขั้นตอนเนาะก็นำเสนอนี่ ใส่ดีขมๆลงไปมักขมหลายก็ใส่หลายมักขมหน่อยก็ใส่หน่อยแต่ว่าขม ตายบ่เอาเรื่องเนี่ยก็ ใส่เบิดกวดก็ได้ครับผม ถ้าพี่น้องอยากได้ดีต้มเองดีของแท้ก็ไปซื้อพกดีอยู่ในโลตัสก็ได้เด้อเขาจะมีขายอยู่ครับผม เอามาต้มใส่น้ำปลา เนาะ ก็แล้วแต่ถ้าอยากต้มเองนะต้มใส่น้ำปลาครับผม
มีพัดลมไหม
อ่ะโอเคเดี๋ยวเปิดพัดลมให้แพรว่าแป๊บนึงครับผม น้ำซุปเราเดี๋ยวเอามาจุ่มในหม้อเลยครับผม ซอยต้นหอมผักชีลงไป เนื้อเขาใส่เป็นส่วน น่องลายเด้อพี่น้องเด้อ สั่งเขาเจ้าร้านเนื้อก็ได้ว่าเอาไปจุ่มว่าซั่นซอยบางๆครับผม ผักเราก็มีนี่โหระพานี่ขาดบ่ได้ครับผมโหระพากับผัก ตั้งโอหรือขึ้นชายนี่ละแล้วแต่สิเอิ้นจะหน่อยก็จักสิเอิ้นจังใดต้นหอมครับผม ใส่ลงไปอ่ะเดี๋ยว มาแซ่บๆนำกันครับผมกับน้ำจิ้มสูตรเด็ดลองไปเฮ็ดกินเบิ่ง มา พี่น้องสุผู้สุคนครับผม อย่าว่ามันเฮ็ดยากพี่น้องจิ้มจุ่ม มันทำง่ายๆมันไม่มีอะไรยุ่งยาก กับกินฮ้อนๆ
สวัสดีจ้า
กินอยู่บ้าน
ต้องกินของกิน ไม่เอา
จิ้มจุ่มจิ้มจุ่ม จุ่มโอ้ย
จุ่มเนื้อจุ่มเนื้อ
จุ่มเนื้อจุ่มเนื้อ อยากกินฮ้อนๆ แต่ว่าอากาศก็ฮ้อนแล้ว ตีไข่ลงไปเลย อาจเมื่อกี้อาจสิสวยงามแต่ว่าอันนี้อาจสิเละบัดนี้ เพราะว่าเฮาหมักไข่มัน น้ำจิ้มสูตรเด็ดลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อ
คม
ขมๆ พาเสียไปแล้วล่ะโควิดนะ
เสียหยัง เสียหยัง
เสียเบียร์
ฮะ
เสียเบียร์ นี่ ซอยถ้าเฮาซอยมันบาง เวลาเฮาจุ่มฮ้อนๆหดเข่าเลยพี่น้อง สุกหลายเหนียวเด้อแต่หน่อย น้ำจิ้มนี่กินสองคนครับผม กะนวลมันเลย ขมตายบ่เลี้ยงอีหลีเธอ สัตว์ผากร ยองบางเลยแต่ไหน
หิวข้าวพอดี เฮ็ดกินพอหิวกัน มาจ้ะแซ่บๆ
เมนูอยู่กับบ้าน
บ่ได้ไปไสเนาะ
เฮ็ดกินภายในครอบครัวเจ้าของ ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งง่ายๆใส่หม้อหุงข้าวเนี่ย
เหมาะสำหรับคนอยู่หออยู่นี่จั่งซี้คือเรานี่ล่ะอยู่บ้านเช่า
หม้อจุ่มตาหน่อยก็มีนะ เนี่ย โคเล่โคเล่เนี่ย หมุนหมุนหน่อย ถ้าทางฝรั่งเขาเจ้าบ่เอาสุก เพราะว่า
ฝรั่งกินเป็นอยู่ติจิ้มจุ่ม เอาลงไปเอาขึ้น
สเต็กนะ สเต็กเห็นบ่แดงๆมีเดียมแร อือหือ
มาจ้าพี่น้องมากินนำกัน
ทับพี่มาเนี่ยครับผมสดน้ำร้อนๆเนี่ยครับผม
ส่งนางไก่เป็นละท้องอีก
นี่ละคอยตั้งกล้องคือ ทางเรานะ หอมตะไคร้ หอมใบมะกรูดพี่น้อง น้ำซุปเข้มข้นใส่ข้างนอกไป2ก่อนแล้วก็ใส่เกลือแค่นั้นละ จบเลย
มันซุปแซ่บเนาะ
งานวันเกิด
น้องเกิดใคร
งานวันเกิดงานสู่ขวัญงานอิหยังก็สามารถเลี้ยงกันได้หรืองานชิวๆก็สามารถเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ เป็นกับแกล้ม เป็นกับข้าวหรือเฮ็ดกินภายในครอบครัวก็ได้พี่น้อง ผัก กินผักเยอะๆ เห็นบ่เต่าเต่ามักกินผักบุ้งอายุเลยยืนครับผมตั้งแต่รุ่นไดโนเสาร์พุ่นเด้เต่า ถ้าพี่น้องอยากอายุยืนก็กินผักบุ้งหลายๆบำรุงสายตา เต่าแค่นี่ เป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์ตั้งแต่รุ่นไดโนเสาร์พุ่น
เผ็ดบ่เฮ้ย
สุดยอด ผักบุ้ง แซ่บอีหลีบ่ได้ขี้ตัว ผู้ใดมาขี้ตัวก็ลองไปเฮ็ดกินมา โอ้ แต่ว่าต้องซอยบางๆเลยพี่น้อง ซอยบางๆนิดนึง แค่ว่าซอยบางๆเลย
เฮ็ดยามใดก็แซ่บยามนั้น
เฮ็ดยามไหนก็แซ่บนั่นแหละ
ว่าแต่น้ำซุปกะอันน้ำซุปกะอันแจ่วเฮาแซ่บ นะ
บ่อยากสิพาก นี่ โอ้ หลุด
จุ่มดีๆจุ่มดีๆ มันยังดิบอยู่เด้น่ะ
ดิบก็กินรส จะลาบเลือดก็ยังกินนะพี่น้องเนื้อสด สุกหลายเมื่อวาน ตัวน้ำ สุดยอดครับผม เอาพ่อหวานๆพี่น้อง ตะหน่อยเอาพ่อหวานๆครับผม ขาเชือก ตักแก้วใส่บ่น แก้วแบบเข้มข้น คำใหญ่ๆโอโอ เหมือนคำสีเบ้า อีหลี มันแซ่บ เหมือนคำสีเบ้าพี่น้อง
ไว้นะ
ฮะ
เอาวางไว้นั่น โอ้เขาเป็นยังก็ปวดหลัง ใส่มันได้ไหน
ใส่ขมป่ะ
เออ ใส่ที่มันห่อเพีย
อันนี้ตะไหนสดนะ
โอ้ยเป่าเนี่ย
นี่แหละชื่นใจ ไล่โควิด เมนูนี่กินหน้าหนาวสุดยอด สุดยอดเลย เฮ็ดอยู่บ้านนี่ งบประมาณ200เนาะ ตีไป เนื้อโลละ100กว่าบาท เพราะว่าเนื้อมันแพง
เนื้อใส่โลละ100กว่าบาทครึ่งโล
ฮะ ฮะ
ครึ่งโล 160
อ๋อ เครื่องโล160เนื้อโลละ280มันบอก320
320บาท
ซื้อเครื่องโลก็พอ
ครึ่งโลกินบ่เบิด
กินบ่เบิดพี่น้อง
สองคน
ถ้าหมู่พวกมาหลายก็ ซื้อโลนึง
โลนึง
ผักล่างอะไรเงี้ยอีกแซ่บ
เฮ็ดจั่งใดจึงให้กินมื้อนี้ก็ได้
เฮ้ย
ปกติเราสิบ่คิดอยากกินเด้ อันจุ่มเนี่ยพี่น้อง
อยากครับ เบิ่งน้ำซุป น้ำซุป สุดยอดครับผม ก็ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อสุขุสุขคนครับผมขอบคุณ หลายๆที่ติดตามครับผมแซ่บๆนำกันครับผมกับมื้อนี้จิ้มจุ่ม จุกใหม่หม้อ หุงข้าวเนาะ ง่ายๆสไตล์บ้านๆเฮาสวัสดีครับ